สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับอาทิตย์นี้ก็มาพบกับคุณครูระดับอนุบาลสามอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเล่นเกมนะคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับจำนวนมากกว่าน้อยกว่าแล้วทีนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเล่นเกมหาตัวเลขที่น้อยที่สุดเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปตามหากันเลยค่ะ เรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะข้อแรก ภาพใดมีค่าน้อยที่สุดระหว่างลูกบอลกับดอกเห็ด ใช่แล้วค่ะภาพดอกเห็ดมีค่าน้อยที่สุด เพราะลูกบอลมีจำนวนเท่ากับสิบลูกส่วนดอกเห็ดมีเท่ากับสามดอก ดังนั้นดอกเห็ดจึงมีค่าน้อยที่สุด ตัวเลขใดมีค่าน้อยที่สุดระหว่างเลขแปดและเลขสาม ใช่แล้วค่ะเลขสามมีค่าน้อยที่สุด คำตอบใดมีค่าน้อยที่สุด ระหว่างสองบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ ห้าบวกสามเท่ากับเท่าไหร่ ใช่แล้วค่ะสองบวกหนึ่งเท่ากับสาม แต่ห้าบวกสามเท่ากับแปดดังนั้นสองบวกหนึ่งเท่ากับสามจึงมีค่าน้อยที่สุด คำตอบใดมีค่าน้อยที่สุดระหว่างสิบลบห้าเท่ากับเท่าไหร่ แปดลบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ ใช่แล้วค่ะแปดลบเจ็ดเท่ากับหนึ่งแต่สิบลบห้าเท่ากับห้าดังนั้นแปดลบเจ็ดเท่ากับหนึ่งจึงมีคำตอบที่มีค่าน้อยที่สุด ภาพใดมีค่าน้อยที่สุดระหว่างผีเสื้อและดาว ใช่แล้วค่ะผีเสื้อมีค่าน้อยที่สุดเพราะผีเสื้อมีจำนวนสี่ตัวส่วนดาวมีจำนวนเจ็ดดวงดังนั้นผีเสื้อจึงมีค่าน้อยที่สุด ตัวเลขใดมีค่าน้อยที่สุดระหว่างสี่และเจ็ด ใช่แล้วค่ะ เลขสี่มีค่าน้อยกว่าเลขเจ็ด ดังนั้นเลขสี่จึงมีค่าน้อยที่สุด คำตอบใดมีค่าน้อยที่สุดระหว่างหกบวกศูนย์เท่ากับเท่าไหร่ สิบลบแปดเท่ากับเท่าไหร่ ใช่แล้วค่ะ สิบลบแปดเท่ากับสอง หกบวกศูนย์เท่ากับหก ดังนั้น สิบลบแปดเท่ากับสอง จึงมีค่าน้อยที่สุด เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆตอบคำถามถูกทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เด็กๆรู้จักค่าตัวเลขน้อยที่สุดแล้ว เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ ช่วงนี้เด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะคะ เวลาเด็กออกไปข้างนอกเด็กๆอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ